เดี๋ยวเราจะมี member ใหม่มา หกท่านค่ะ
พูดจริงไม่
ที่มาเมียงหกคน
เมีย มาเมียง
member ใหม่มาหกท่านว่าเราจะมีโปรเจกต์ Cat Idol ไป CGM สี่สิบแปด Idol แมวไอดอลค่ะ
โอ้ยน่ารัก
แมวไอดอล member ใหม่ก็คือนมแมวนั่นเองค่ะ
แมวนับเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงกันทั่วไป และมีคนตกหลุมรักมากที่สุดชนิดหนึ่ง โดยเมื่อล่าสุดเราได้รู้จักกับ Cat Idol จากวงน้องสาวของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด อย่าง CGM สี่สิบแปด ทั้งหมด หก ตัว ตัวแรกมีชื่อว่า Princess เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศเมีย พันธุ์แร็กดอล ออม พันช์ ปริมะ และมีน รับหน้าที่ดูแล โดยมีออมเป็นหัวหน้าในการดูแล ตัวที่สองมีชื่อว่า คานาเมะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศเมีย พันธุ์สกอตติชโฟลด์หูพับ ปิ๊ง คณิง เหมย และมิว รับหน้าที่ดูแล โดยมีปิ๊งเป็นหัวหน้าในการดูแล ตัวที่สามมีชื่อว่า ฮีโร่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศผู้ พันธุ์อเมริกันช็อตแฮร์ ฟอร์จูน พิม เคียร่า และนิชา รับหน้าที่ดูแล โดยมีฟอร์จูนเป็นหัวหน้าในการดูแล ตัวที่สี่มีชื่อว่า หอมนวล เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศเมีย พันธุ์วิเชียรมาศ มามิง แชมพู เจดา และเจเจ รับหน้าที่ดูแล โดยมีมามิงเป็นหัวหน้าในการดูแล ตัวที่ห้ามีชื่อว่า คิระคิระ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศเมีย พันธุ์สกอตติชโฟลด์ ฟ้าใส สีตา แองเจิล และลาติน รับหน้าที่ในการดูแล โดยมีแองเจิลเป็นหัวหน้าในการดูแล และตัวที่หกคือ บลูซิเฟอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพศผู้ พันธุ์บริติชช็อตแฮร์ นีน่า นีนี่ ไข่หวาน และปีโป้ รับหน้าที่ดูแล โดยมีนีน่าเป็นหัวหน้าในการดูแล ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังในการเลี้ยงดูนั้น พวกเธอต้องทำอะไรบ้าง สามารถติดตามได้ที่รายการ Cat Idol Story by CGM forty-eight ทุกวันอังคารทาง YouTube Channel CGM forty-eight แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ แฮ่ ยังไม่จบครับผม พูดถึงแมวแล้วเนี่ยผมก็เคยเห็นข้อมูลที่เขาทำการวิจัยมานะว่า เลี้ยงแมวเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดอีก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับ ยี่สิบ ข้อดีของการเลี้ยงแมวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน จะมีอะไรบ้าง ก็ไปดูกันเลย หนึ่ง แมวเหมือนยาวิเศษช่วยบำบัดความรู้สึก แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยให้คนสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากๆของชีวิตไปได้ เพราะแมวจะไม่ซ้ำเติมความผิดพลาด หรือตัดสินคุณเหมือนกับคน แต่แมวจะรับฟังทุกคำพูดอย่างตั้งใจ ดังนั้นแมวจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการบำบัดที่จะทำให้ความเจ็บปวดภายในหายไปได้ สอง ลดโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจวาย จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมินนิโซตาพบว่าการเลี้ยงแมวทำให้ระดับความเครียดลดน้อยลง ซึ่งสามารถลดโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวายสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะหนึ่งในสาเหตุของหัวใจวายคือความเครียด สาม แมวเข้ากันได้ดีกับทุกคน จากการศึกษาในสวิตเซอร์แลนด์พบว่าแมวสามารถเข้ากับคนในครอบครัวเดียวกันได้อย่างยอดเยี่ยม แต่แมวจะแสดงออกกับคนที่แสดงความเมตตา รักใคร่ และเอ็นดูกับพวกมันก่อน สี่ ช่วยกระตุ้นไอเดียสร้างสรรค์ จากการศึกษาในซานฟรานซิสโกพบว่าบุคลิกลักษณะระหว่างผู้ที่เลี้ยงแมวกับสุนัขมีความแตกต่างกันมาก ซึ่งความแตกต่างก็เกิดขึ้นจากสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเอง โดยพบว่าผู้ที่เลี้ยงแมวเป็นคนเปิดเผย อ่อนไหว และมีความคิดนอกกรอบมากกว่าผู้ที่เลี้ยงสุนัข ห้า แมวเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กๆได้ จากการศึกษาพบว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่อาศัยอยู่กับแมว มักจะระบายความรู้สึกกับแมวมากกว่าเพื่อนหรือพ่อแม่ ในขณะที่เด็กอีกกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าแมวเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของตัวเอง หก เด็กที่อาศัยอยู่กับแมวมีโอกาสหยุดเรียนน้อยกว่า โดยเด็กที่อาศัยร่วมบ้านหลังเดียวกันกับแมว มีสถิติในการหยุดเรียนน้อยกว่าเด็กทั่วไป โดยมีค่าเฉลี่ยในการหยุดเรียนอยู่ที่ประมาณ เก้า วันต่อปีเท่านั้น ส่วนสาเหตุก็เป็นเพราะว่าผู้ที่เลี้ยงแมวมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่านั่นเอง เจ็ด แมวช่วยให้ระดับคอเลสเตอรอลของเจ้าของลดน้อยลง นักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาเชื่อว่าการเลี้ยงแมวสามารถช่วยให้สารเคมีที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงในร่างกายของผู้เลี้ยงแมวนั้นลดลงได้ แปด แมวสามารถช่วยชีวิตเจ้าของได้ โรเจอร์ มักฟอร์ด นักจิตวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแมวสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ดีไม่แพ้สุนัข หลังจากในปี สองพันสิบสอง แมวพุดดิ้งได้ช่วยชีวิตเอมี่ ผู้เป็นเจ้าของ โดยในคืนที่เธอชัก เจ้าพุดดิ้งก็ใช้จมูกดันจนกระทั่งเธอรู้สึกตัว ก่อนที่มันจะวิ่งไปปลุกลูกชายของเธอ เพื่อให้เขาโทรศัพท์เรียกรถโรงพยาบาล และรักษาเธอได้ทันท่วงที เก้า การเลี้ยงแมวช่วยลดความรู้สึกหดหู่ เพราะการรักแมวนั้นเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักนี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า แมวสามารถช่วยลดความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกกังวล หรือความรู้สึกกดดันลงได้ สิบ แมวช่วยเด็กออทิสติกได้ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งควีนสแลนด์พบว่าเด็กออทิสติกที่อยู่กับแมว มีแนวโน้มที่จะพูดคุย สบตา และยิ้มมากกว่าเด็กออทิสติกทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่าความอ่อนโยนของแมวสามารถเข้ากับเด็กๆเหล่านี้ได้ดีนั่นเอง สิบเอ็ด การเลี้ยงแมวทำให้มีความสุขมากขึ้น เพราะการเลี้ยงดูแมวช่วยกระตุ้นการผลิตสารออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรัก ก็เลยเป็นเหตุให้ทุกครั้งที่เมื่อเราดูแลพวกมัน ก็กลายเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองไปด้วย สิบสอง การครางของแมวช่วยรักษาโรคได้ เพราะการครางของแมวจัดอยู่ในช่วงความถี่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงความถี่ที่สามารถใช้รักษาโรคบางอย่างได้ เช่น ลดอาการหอบหืด หรือช่วยรักษากระดูกและเนื้อเยื่อให้ดีขึ้น แม้อยู่ในภาวะความดันเลือดต่ำเป็นต้น สิบสาม แมวช่วยลดความเครียด จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมิสซูรี พบว่าการเลี้ยงแมวยังช่วยลดระดับความเครียดในคนด้วย หลังจากที่พวกเขานำผลการศึกษาของคนที่แต่งงานแล้วจำนวน สองร้อยสี่สิบ คู่ มาเปรียบเทียบและเห็นตรงกันว่า คู่แต่งงานที่เลี้ยงแมวมีระดับความเครียดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้เลี้ยง สิบสี่ แมวทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์ขึ้น จากการสำรวจเกี่ยวกับผู้ชายก็พบว่าผู้หญิงโสดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าผู้ชายที่ชอบแมว มีแรงดึงดูดกับพวกเธอมากกว่าผู้ชายที่ไม่ชอบแมว ไปดูแมวที่ห้องเราไหมอ่ะ สิบห้า ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน ยังไม่มีทีมวิจัยไหนสามารถสรุปได้ชัดเจนว่า เพราะเหตุใดเจ้าของแมวมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน น้อยกว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงแมว แต่ถ้าหากลองดูดีๆก็จะพบว่าสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นอาจจะเป็นเพราะแมวทำให้คนมีระดับความเครียดน้อย ซึ่งจะทำให้ความดันเลือดและคอเลสเตอรอลต่ำนั่นเอง สิบหก คนเลี้ยงแมวเข้ากับคนรอบข้างได้ดี เด็กที่เติบโตมาพร้อมกับแมวจะมีการฝึกฝนการวิเคราะห์ความคิดและความรู้สึกไปในตัว ซึ่งจากประสบการณ์ดังกล่าวนี้เองที่ช่วยให้พวกเขาสามารถเข้ากับคนรอบข้างได้ดี แถมยังสามารถวิเคราะห์การกระทำของพวกเขาที่มีอิทธิพลกับคนอื่นได้อีกด้วย สิบเจ็ด สามารถกลับสู่อารมณ์ปกติหลังจากผิดหวังได้เร็วขึ้น จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมิสซูรี หลังจากที่พวกเขาให้นักศึกษาปริญญาตรีบรรยายความรู้สึกหลังจากโดนปฏิเสธออกมา พร้อมกับให้พวกเขาเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งผลปรากฏว่าสัตว์เลี้ยงมีส่วนช่วยในการรักษาความรู้สึกหลังโดนปฏิเสธได้ สิบแปด แมวช่วยดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ได้ ในบ้านของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่มีแมวอาศัยอยู่ด้วยนั้น จะทำให้พวกเขามีความวิตกน้อยลง เพราะแมวดูแลตัวเองได้และขี้อ้อน ช่วยทำให้ผู้เลี้ยงมีความสุขมากขึ้น สิบเก้า การเลี้ยงแมวช่วยรักษาระดับความดันเลือด จากการวิจัยของศูนย์ศึกษาการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ของมหาวิทยาลัยมิสซูรีพบว่าการเลี้ยงดูและเล่นกับแมวนั้นช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลน้อยลง และจากผลข้างต้นนี้เองทำให้ความดันเลือดอยู่ในระดับที่สมดุล และข้อ ยี่สิบ แมวช่วยให้คุณหลับสบาย หลายงานวิจัยในสหรัฐพบว่าหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงชอบที่จะนอนกับแมวมากกว่านอนกับแฟนของตัวเอง โดยงานวิจัยล่าสุดพบว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างได้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขานอนหลับได้ดีกว่าเวลาที่นอนกับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะหมาหรือแมว และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเจ้าสี่ขาของพวกเขามันกวนใจเขาจนเขานอนไม่ได้เลย แล้วมันช่วยไหมเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย และนี่ก็คือ ยี่สิบ ข้อดีของการเลี้ยงแมวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณล่ะครับ ได้ติดตาม Cat Idol ของ CGM48 ตัวไหนไว้บ้าง คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ถ้าคุณชอบ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และชอบ CGM48 ก็กดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิป บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ CGM48 ก่อนใคร สามารถติดตามผมได้ผ่านทางช่องทางเหล่านี้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Purchase your tracks today.